พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผู้ได้ทรงตรัสรู้ความจริงถึงที่สุดโดยประการทั้งปวง ไม่มีอะไรเลยนะคะที่จะไม่ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อตรัสรู้แล้วทรงแสดงความจริงทั้งหมดว่าเป็นธรรมะ สิ่งที่มีจริงทุกอย่างเป็นธรรมะ และผู้ฟังก็ฟังด้วยการที่จะได้ไตร่ตรอง ให้รู้ความจริงว่าความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และก็เมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้วประพฤติตาม สำคัญที่สุดค่ะ เพราะเหตุว่าการประพฤติตามเนี่ยต้องเป็นความเข้าใจเท่านั้นจึงจะประพฤติตามได้ ถ้าความเข้าใจน้อยมาก การประพฤติตามก็น้อย ถ้าความเข้าใจมากขึ้น ก็ประพฤติตามลำดับของความเข้าใจ ตามที่สามารถจะเข้าใจได้ ทุกคำแม้เพียงคำเดียวสองคำที่เข้าใจ จะเข้าใจคำอื่นต่อไปอีก เพราะเหตุว่าต้องมาจากพื้นฐานว่าต้องรู้ว่าธรรมะไม่ใช่ตัวหนังสือ แต่ว่าสิ่งใดก็ตามเป็นจริงมีจริงเมื่อไหร่ มีภาวะความเป็นอย่างนั้น จะเป็นของใครไม่ได้ จะเป็นใครไม่ได้ นี่คือเป็นธรรมะ ซึ่งเป็นอนัตตา ทุกคำก็สอดคล้องกันหมดนะคะ แต่ต้องไม่ลืมนะคะ ทุกอย่างเป็นธรรมะ